วันนี้ที่กองบัญชาการกองพลพัฒนาที่ 2 พันเอกอชิฉัตร โรจนพิรม รองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 2 เป็นประธานในพิธีอำลาธงชัยเฉลิมพล ของทหารกองประจำการผลัดที่ 1/2556 โดยภายในพิธีได้มีการเจริญพระพุทธมนต์จากพระสงฆ์ ต่อจากนั้นเป็นการเดินแถวสวนสนามของเจ้าหน้าที่ทหารกองประจำการ ทั้งนี้รองผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 2 ยังได้กล่าวให้โอวาทแก่ทหารที่จะปลดออกจากกองประจำการว่า ขอให้ทหารทุกนายมีความภาคภูมิใจที่ได้มาทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย ในการรับใช้ประเทศชาติอย่างสมบูรณ์แล้ว และขอให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของชาติ เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม และให้ระลึกเสมอว่า ทหารที่ปลดประจำการทุกนาย ยังมีหน้าที่ที่ต้องคอยติดตามเหตุการณ์บ้านเมืองอยู่เสมอ เพราะเป็นทหารกองหนุนของกองทัพบก รวมทั้งหากพบหรือทราบข่าวสารที่มีความสำคัญ และมีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหายาเสพติด จะต้องแจ้งหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทราบโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้ยังได้กำชับในเรื่องของค่านิยม 12 ประการ ต้องปฏิบัติตาม เพราะเป็นแนวทางที่ดีและมีประโยชน์ ขณะเดียวกันทหารกองประจำการที่ปลดประจำการออกไปแล้ว พ่อแม่ผู้ปกครองจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของบุตรหลานที่เข้ามาใช้ชีวิตในรั้วทหาร ทางร่างกาย พฤติกรรม ความมีระเบียบวินัย
หน่วยกองพลพัฒนาเนี่ยเป็นหน่วยที่มีภารกิจสองกิ่งคือกิ่ง ในการ พัฒนาช่วยเหลือประชาชนนะครับกับงานทางด้านงานก่อสร้าง หน่วยทหารก็จะถูกมอบภารกิจไป ให้กับหน่วยต่างๆน้องๆทหารที่ได้เข้าบรรจุไปตามหน่วยต่างๆก็จะได้ความรู้ จากหน่วยงานของตัวเองนะครับทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ทหารใกล้จะปลดเราก็มีการอบรมวิชาชีพให้เขาได้มีความรู้ที่พร้อมที่จะออกไปปฏิบัติประกอบอาชีพเมื่อปลดจากการเป็นทหารไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ น้องๆทหารได้แน่ๆก็คือความมีระเบียบวินัยซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานในการที่จะครองชีวิต
ด้านทหารกองประจำการที่ปลดประจำการต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนแรกรู้สึกกลัวที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในรั้วทหาร แต่เมื่อได้มีโอกาสมาสัมผัสและใช้ชีวิตอยู่ทำให้เปลี่ยนทัศนคติทันที เพราะการได้มาใช้ชีวิตในนี้ ได้มีโอกาสศึกษาต่อ มีโอกาสฝึกอาชีพ และมีนิสัยรักความเป็นระเบียบวินัย รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีความซื่อสัตย์
จับใบแดงครับก็เหนื่อยครับแต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจครับแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้ครับ ร่างกายแล้วก็นิสัยครับก็ดีขึ้นมากครับ จากที่เคยเกเรก็อยู่ในระบบระเบียบขึ้นครับ
มีอะไรจะฝากน้องๆถึงรุ่นที่กำลังจะเข้ามา
ก็มาเป็นนะครับมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายครับ เขาดูแลดีครับ
สำหรับพิธีอำลาธงชัยเฉลิมพลมีความสำคัญ เพราะธงชัยเฉลิมพลถือเป็นธงประจำหน่วยทหารที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพิธีนี้จัดขึ้นเพื่อให้พลทหารกองประจำการที่จะปลดออกจากกองประจำการได้รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจในการที่ตนได้รับราชการทหารครบตามกำหนด รวมทั้งเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรักความเอื้ออาทรของผู้บังคับบัญชา และพลทหารที่ยังประจำการที่มีต่อพลทหารที่จะปลดออกจากกองประจำการโดยปีนี้กองพลพัฒนาที่ 2 มีทหารกองประจำการที่จะปลดออกเป็นทหารกองหนุนในวันที่ 1 พฤษภาคม 2558 จำนวนทั้งสิ้น 255 นาย ภัทรเทียมพลถ่ายภาพ ภูศรัญญา ชัชวาล รายงาน